สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเรา Made My Day ค่ะ
Made My Day เฮ้ไหนผู้ชายของเธอไหนผู้ชายแซ่บๆฝรั่ง
เอ้า เขาจะมาอยู่ทำไมล่ะคะตรงนี้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็พี่มา ใครก็จะไปอยู่ ผู้ชายเขากลัวหมดดูสภาพเออดูดูสภาพ
มึงหมายถึงกูหรือตัวเอง
โอ้โห น้องปะ เออ อยากให้ชิมของตัวราเมน รามยอน
ยำย้อนพูดผิดอีกแล้ว
ก็คือไม่แก้ให้เลย เออ
ชอบแบบนี้มากแบบไม่สุก
ถูกต้องเลือกรสข้าวผัดที่เป๊ะข้าวผัดที่ใช่ ความแบบ
มึงรู้จักร้านอาหารเยอะเนาะ
เอาก็ดูหุ่น
เธอพาฉันไปอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เจก็พาพี่ปางมาอยู่แถวย่านทองหล่อนะคะ กับคาเฟ่ลับๆนะคะ
เออ
ที่ไม่ค่อยมีแบบมีคนไทยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นแบบอะไรแซ่บๆนิดนึง
อ่าซึ่งเหมือนเธอพาฉันมาขายอะเพราะว่าเนี่ยคือน่าน่ากลัวอยู่นะเออ
ก็คาเฟ่ลับๆ ถ้ามันไม่ลับ มันจะเป็นคาเฟ่ลับๆได้ยังไง
เออเพราะลับจริงนะคะเพราะว่าร้านเนี่ยเขาอยู่ก็ตรงท้ายซอยทองหล่อนะคะก่อนจะขึ้นสะพานไปถนนเพชรบุรีก็จะมีซอยเล็กๆอยู่ตรงตรงข้ามกับที่กลับรถเลยนะคะเข้าไปแล้วจะมีลานจอดรถและเดินไปนิดนึงนะคะไปตรงเขาเรียกว่าอะไรเลียบคลองนะคะก็จะเป็นร้านนะคะซึ่งร้านเนี้จะมีชื่อว่ากระทั่งเที่ยง
อ๋อ อืม เที่ยงค่ะ
นะคะ
แล้วก็จะต้องบอกอีกร้านอีกนิดนึงอะก็คือร้านที่เจนพาพี่ปางเนี่ยมาเนี่ยก็คือว่ามันแซ่บตรงไหนรู้ปะ
แซ่บตรงไหน
แซ่บคือมันมีฝรั่ง คือจะต้องบอกก่อนว่าร้านตรงเนี้ยก็คือฝรั่งอะมาเยอะมาก เพราะว่าคนไทยอะไม่ค่อยรู้จักจะต้องบอกอย่างนี้
เออ เออ
ฝรั่งก็จะแบบมานั่งทำงาน work from home จิบกาแฟชิลๆริมคลอง อันนี้คือเลิศเพราะเท่าที่เจนมาน่ะ
เออ
แบบนี้เลยอะ
เลิศเลยอะ
แบบนี้เลย
งั้นเดี๋ยวฉันจะรอดูเลยนะว่าเธอพูดจริงหรือเปล่า
เอ้าถ้าไม่จริงจะพามาปะ
เธอพูดจริงอะ อ่าแล้วเดี๋ยวดูนะว่าจริงไหม
เออ ได้งั้นเดี๋ยวจะพาไปเลยไปเลยค่ะ
ไปโกโก้ค่ะ
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care.
ถึงแล้วค่ะ ข้างในร้าน
อ่ะ ไหนไหนผู้ชายของเธอไหนผู้ชายแซ่บๆฝรั่ง
เอ้า เขาจะมาอยู่ทำไมล่ะคะตรงนี้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็พี่มา ใครก็จะไปอยู่ ผู้ชายเขากลัวหมดดูสภาพเออดูดูสภาพ
มึงหมายถึงกูหรือตัวเอง
โอ้โห น้องปะ เออ
วันนี้เธอพาฉันมาทำอะไรที่นี่นะ
วันนี้เจก็จะพามาชิมอาหารนะคะ ที่ร้านกระทั่งเที่ยงเหมือนที่เจนบอกไปตอนแรกว่าคือร้านลับๆที่ผู้ชายแซ่บๆแต
เออ เออ รับจริง แต่
่
ไม่มีค่ะวันเนี้ยพอกูมาไม่มี
เอาก็ถูกใครจะมาเขากลัวหรือเปล่า
ก็ถูกเออเขากลัวค่ะเออดังนั้นนะไปเดี๋ยวเธอไปสั่งอาหารให้ฉันเดี๋ยวฉันจะนั่ง
ได้เจนขออนุญาตไปสั่งอาหารก่อนนะคะแล้วก็
นั่งสวยๆเออ
ได้รออยู่นี่นะ ห้ามไปนะอย่าฉุดนะผู้ชายข้างนอกอะ่ะ
เออ กูจะอยู่นี้อย่างงี้เลย
เออ
I just can't quit you now 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't Let you go, baby, yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, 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 no.
อ่านี่ค่ะมาแล้วค่ะอาหารของเราวันนี
เออ ฉันอ้ดมื้อข้าวเพื่อมากินเลย
อันนี้คือแบบเมนูเด็ดเลยที่เจจะแนะนำแล้วก็สั่งมาเฉพาะพี่ปางคนเดียวเท่านั้นคนเดียวในโลกนี้เลย
เออ โอเค ขนาดนั้นเลยเหรอ คนเดียวในโลกเลยเหรอ
เอ้า ก็นั่งอยู่กันสองคนให้คนใดใครล่ะเออแบบใหม่
โอ้ย อ่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรามยอนเนาะ
เออ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโบโบเนสถูกต้อง
ค่ะแล้วก็จะเป็นสปาเกตตี้โบโลเนสหมูปะ
อยากให้พี่ปาแบบได้ลิ้มได้ลองได้ชิมก็จะแบบว่าว้าวทำไมอร่อยจัง
เออ อร่อยเออ ร้านลับด้วยอาหารอร่อยด้วยนี่
อืม อันนี้คือแบบ
อันนี้ก็มีอันนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยววิปครีมละลายก่อนคืออะไรคะ
อันนี้คือสโคนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิปครีม homemade แล้วก็แยม homemade ก็คือทางร้านเนี่ยเขาทำเองเลยก็เลยต้องขอบอกก่อนนะว่าทุกเมนูอะทางร้านอะเจ้าของร้านเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะคะจ้ะ
เออ อ่า เออเลิศนะ ได้งั้นเรามากินของคาวก่อนไหม
ได้ได้อาจะเปิดให้นี้ให้พี่ปางดูก่อน
อ่ารามยอนนี่รามยอ่นชีสนะคะ
นี รามยอนขออนุญาตวางนะคะ
เออ กินร้อนๆนี่มีทั้งแบบไทยแล้วก็เกาหลีแล้วก็ฝรั่งเลย งั้นเดี๋ยว
อืม ลองก่อนพี่ปางลองก่อน
ฉัน จะกินคะน้าปลาเค็มก่อน
ได้ แต่ก็อยากให้พี่ลองชิมคนแรกไง
ฉันเอาไข่ดาวด้วยไข่ดาวเป็นแบบชอบแบบนี้มากแบบไม่สุก
ถูกต้องเลือกรสข้าวผัดที่เป๊ะข้าวผัดที่ใช่ อยากให้ชิม
หอม
แล้วก็เจนอยากบอกนิดนึงนะคะ ก็คือเหมือนเจนอะชอบไข่เยิ้มๆอย่างเงี้ย
เออเหมือนกัน
อ่ะอยากให้ดูก่อนนี่นะคะ ไข่ก็คือแบบบางคนอะชอบแบบเยิ้มๆหรือบางคนชอบกรอบๆบอกเขาได้นะทุกคนว่าเอ้ยเราต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยให้มันตรงใจเราจะอยากให้ชิมของตัวราเมนรามยอน
อืม บอกเขา ยำยอนพูดผิดอีกแล้ว
ก็คือไม่แก้ให้เลย เออนี่นะคะ ก็คือเขาจะมีชีสด้วยนะเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้โห เนี่ย ของเขาดูดิ ดูชีสดูอะไร
เออ
กินชีสปะ
กินได้
ความแบบ
มึงรู้จักร้านอาหารเยอะเนาะ
เอาก็ดูหุ่นเจนก็จะกิน เพราะว่าเจนชอบ
แต่ที่นี่คือเขาไม่ได้มีแค่อาหารนะเขามีกาแฟอะไรพวกนี้ด้วยนะ
อืม ใช่ ขนมบอกขนมหวาน
อร่อย
แล้วเส้นนะทุกคนก็คือพอดีกับอืม
นิ่มพอดีฟังชอบแบบเนี้ยอ่ะมาโบโลเนสกันดีกว่า
อืม
'Cause I love you. Yes, I do.
ความอะไร ความแบบ ความเส้น ความอะไร
I can't let you go, baby. Yeah.
อร่อยมีความเปรี้ยวๆมะเขือเทศนิดนึง
นี่นะคะ จะขอ
ซอสเขาอร่อย
ซอสอร่อยแล้วคือหมูก็คือแบบหรืออะไรแบบอะไรต่างๆ คือเครื่องอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่จนแบบมันล้นช้อนอ่ะ มันแบบขนาดพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เขาแบบ ใส่ใจในการหั่น
ใช่เพราะว่าอย่างที่เจนบอกตอนแรกเขาทำเองทุกเมนูด้วยเจ้าของร้านนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เจนอยากฝากอีกเรื่องนึงนะทุกคนก็คือว่าคือด้วยความที่เขาทำเองอ่ะบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยอาหารมันอาจจะช้านิดนึงอันนี้คืออยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาทำเองแล้วก็พิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจจริงๆเนาะก็อยากให้ทุกคนที่มาทานหรือว่าอยากมาลองเนี่ยเข้าใจนะคะ
อืม ใจเย็นๆ
อืมใช่
'Cause I love you.
Yeah, there was a time I didn't have romance, but after I met you, I felt it was my chance. But nobody tells me good things about you, baby. I'm gonna stay right here.
เออ ถ้าเลือกเขาหมดเลยนะ ถ้ารวมสโคนด้วยนะ
อืม
ชอบสโคนสุด คือมันไม่แข็งปกติสโคนบางที่มันจะแบบแข็งๆหน่อย
อืม
ส่วนแยมเขาก็ไม่หวานเกินไปนะคะทานแบบ
อืม
healthy healthy แล้วยิ่งถ้าแบบมีชา มีแบบ
อืม
ทานกับเครื่องดื่มด้วยนะเลิศอ่ะ
ทุกอย่างมันลงตัวไปหมด แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะ
เออ
ใครที่มาก็คือถ้าแบบรอนานเจนอยากให้แบบเข้าใจนิดนึงว่า
มาวันธรรมดาอย่างเราเรามาวันธรรมดา
เขาทำเองอืมทุกทุกเมนูจริงๆ แล้วก็ส่วนมากที่มาก็คือแบบลูกค้าคนไทยจะแบบก็มีบ้าง แต่ส่วนมากจะอย่างที่เจนบอก
ต่างชาติ
จะเป็นต่างชาติซะมากกว่าอืม
เพราะว่าเนี่ยน่าไม่ค่อยรู้ว่ามีตรงนี้ด้วย
อืม
จริงๆไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
เจนก็ไม่รู้ตอนแรกอ่ะ ก็มันแบบมีป้ายเล็กๆบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองดูแล้วก็
อืม เออ ใช่
ร้านนะคะ มีที่จอดรถให้ด้วยนะสำหรับคนที่จะมานะคะแล้วก็
เออใช่ขับรถมา
จอดรถตรงอีกที่หนึ่งแล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวเองถึงเลย
เดินมานิดนึง
ได้กินของอร่อย
ใช่
กาแฟเอยของหวานเอยของคาวเอยครบเครื่องค่ะจบที่เดียว
ครบ บรรยากาศดีด้วย
เอง
ค่ะ แนะนำเลยเนาะวันนี้
ใช่
งั้นเดี๋ยวไปกินกกินต่อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรา
กินต่อแล้วก็ต้องกินให้หมด
ใช่ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ แนะนำนะคะ
กินกันเลยค่ะ
I've been to the top of Mount Everest. I've sailed the seven seas. I've shared the stage with all the best. Lot of good it did for me. I've walked the wall of China, walked till my feet were sore. Came home to Carolina and found my love next door. Well,
อันนี้เป็นตัวมัทฉะ honey lemon นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้ชอบนะ
ถ้าใครชอบแบบสดชื่น
อร่อย
อันนี้เลย อันนี้ก็คือแบบไม่หวาน แบบไม่หวานพอดี
อันนี้ของหวานของปางหวานหน่อยมันมี honey นิดนึง แต่ว่ามันก็มีความแบบปางชอบกินน้ำมะนาวกับมัทฉะอยู่แล้วผสมกันดี
อืม สดชื่นกับอากาศแบบนี้ แล้วก็แบบ feel แบบนี้ อันนี้คือได้สำหรับเจน
เออ ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือแบบบรรยากาศดีเนาะ แล้วก็ร่มรื่น อันนี้ยิ่งฝนตกมันยิ่งดีอ่ะอืม
ใช่ มันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนอยู่เกาหลี
ที่จอดรถไม่ไกล
นิดนึง
เกาหลีเลย เออ ใครมาทองหล่อแบบเบื่อคาเฟ่ที่มันอยู่ในตึกในเมืองรถติดติดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มาตรงนี้ได้นะคะ หลังเลิกงานก็มาได้เพราะเขาปิดสามเอ้ย ปิดห้าโมงเย็น
อืมแล้ว
เสาร์อาทิตย์มาได้
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากเปลี่ยนสถานที่ทำงานบางคนแบบ
เออ
work from home หรือแบบว่าทำงานแบบเป็นฟรีแลนซ์อยากทำที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมาร้านนี้ก็ได้เพราะว่าเขาก็แบบมี Wi-Fi ฟรีมีโต๊ะทำงานให้แล้วก็แบบทุกอย่างคืออำนวยหมดไม่ร้อนไอ้ฉันบอกเลยว่าไม่ร้อน
บรรยากาศดี เออ อันนั้นก็ดีแบบแบบดีเลยนะ
อืม
ทุกคนคือแบบบรรยากาศดี ซึ่งมันเป็นร้านลับๆที่มีทั้งอาหารขนมเครื่องดื่มพร้อมนะคะ เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ สำหรับใครนะคะที่แบบว่าเฮ้ย อยาก search ข้อมูลหรือว่าเมนูอาหารดูก่อนก็คือแบบว่า search ได้เลยที่กระทั่งเที่ยงนะคะ อันนี้คือ
ใน Google ได้เลย
ใช่ก็คือจะมีทั้งเมนูอะไรทุกอย่างขึ้นมาให้หมดพร้อมกับราคาได้เลย อันนี้สำหรับคนที่อยากรู้มาก่อนเนาะอืม
ได้เลยค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเราเจอกันในเทปหน้านะว่าเราจะไปทำอะไรกัน
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปของเราด้วยนะคะ
ได้ค่ะ กด repost ได้แต่อย่า report นะ
ถ้า report
เออ เป็นไรอะเป็นไรอะ
ไม่ได้ด่า
โอเค เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I can't let you go, baby.
หมายถึง portrait ใช่ไหม
เออ
โอ้ โห
I just wanna tell you
ใช้ใช้คำศัพท์ไทยกูจะไปรู้ไหมภาพถ่ายบุคคลคืออะไร
โอ้ขอโทษทีโอ้อินเตอร์โอ้เอาใหม่เอาใหม่ภาพใหม่เอาใหม่อันที่จริงอ่ะ
บอกอันนี้สวยหน้ากูมืดข้างหลังสว่าง
คือ ฟังตอนที่เจนอะตอนที่เจนเลื่อนขึ้นไปใช่ปะรูปอะ
ดู
คือมันมันได้ตอนแรกมันสว่าง พอกดถ่ายปุ๊บเอ้าทำไมมันไม่สว่างวะงงเห็นไหมแต่รูปนี้สวย
แล้วพอมึงกด มืดเลย ไหนรู้ อ่ะรูปนี้ก็สวย โอเคได้
อ่ะถ้าเทียบสิบรูป พี่ถ่ายให้เจนเจนได้รูปนึงเพราะว่ามันอยู่ที่เบ้าหน้าไหม <laughs> เข้าใจไหม
'Cause I
เราก็สวยไง ไหนบอกว่าที่หนึ่งที่สุดในโลกไง
คือความสวยอะมันแบ่งออกเป็นสามเพศ
แล้วเราเป็นเพศอะไรอะ
gotta tell you that I
มนุษย์ต่างดาวเจนเจ
ไปเลย
เท่ากับสวยเท่ากับจักรวาลค่ะ
Miss Universe ไปเลยค่ะ
จริง เพราะว่านี่คือ
อ่ะ
ไทยแลนด์
Down and out along came you. Though you might be a liar and a cheat.